ในคลิปนี้เราจะมาหาความสอดคล้องกันระหว่างแบบจำลองของการกำเนิดเอกภพหรือทฤษฎี Bigbang กับ White hole หรือหลุมขาว ถึงแม้ว่า White hole จะเป็นเพียงพื้นที่สมมุติชนิดหนึ่งในทางทฤษฎีของกาลอวกาศก็ตาม แต่ทางช่องก็จะขอนำข้อมูลที่มีมาเปรียบเทียบว่าสองอย่างนี้คือสิ่งเดียวกันหรือไม่ หรืออาจเรียกง่ายๆว่าเอกภพที่เราอาศัยอยู่นี้คือหลุมขาวนั่นเอง ทางช่องคิดว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ Bigbang กับหลุมขาวนั้นไม่มีความสอดคล้องกัน เริ่มตั้งแต่การมีอยู่ของสสารในจักรวาล หลุมขาวหรือ White hole นั้น ในทางทฤษฎีมีการปลดปล่อยมวลสารออกมาอย่างต่อเนื่องคล้ายๆกับนาฬิกาทราย ที่ช่องด้านบนคือหลุมดำที่มีการดูดสสารและพลังงานเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ส่วนช่องด้านล่างคือหลุมขาวที่กำลังปลดปล่อยสสารออกมาเช่นกัน แต่ในแบบจำลองของ Bigbang การมีอยู่ของสสารในจักรวาลนั้น ได้ก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาที่เอกภพมีอุณหภูมิที่เย็นตัวลงมากพอ ที่พลังงานบริสุทธิ์จะสามารถก่อตัวขึ้นเป็นอนุภาคมูลฐาน หรือ elementary particle ได้ ซึ่งจะประกอบไปเป็นอะตอมและสสารที่พบได้ในชีวิตประจำวันของเรา จะเห็นได้ว่ากระบวนการเกิดสสารนี้เกิดขึ้นครั้งใหญ่ทั่วจักรวาลเพียงครั้งเดียว มันจึงไม่สอดคล้องกับหลุมขาวหรือ White hole ที่มีการพ่นมวลสารออกมาอย่างต่อเนื่องคล้ายๆกับนาฬิกาทราย เว้นเสียแต่สิ่งที่หลุมขาวปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องนั้น จะเป็นพื้นที่ว่างและพลังงานมืดหรือ Dark Energy จึงจะสอดรับกับสิ่งที่จักรวาลเป็นอยู่ในปัจจุบัน ต่อไปเป็นเรื่องของพิกัดที่หลุมขาวหรือ White hole นั้นตั้งอยู่ ตัวของหลุมขาวเองนั้นเป็นผลพวงต่อเนื่องมาจากหลุมดำภายในจักรวาลของเรานั้น บรรดาหลุมดำทั้งหลายก็ล้วนแล้วแต่มีพิกัดมีตำแหน่งที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในแต่ละพื้นที่ของมัน แตกต่างจากหลุมขาว ถ้าหากว่ามันเป็นต้นกำเนิดของเอกภพจริงแล้ว ก็ต้องมีหนึ่งหลุมต่อหนึ่งเอกภพ ดังนั้นพิกัดของหลุมขาว ก็ต้องมีเพียงจุดเดียว แต่การที่จะมองเห็นหลุมขาวนั้นไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่ามันมีขนาดที่เล็กกว่าความยาวของคลื่นแสง ต่อให้มีโฟตอนที่เป็นอนุภาคของแสงไปกระทบเข้ากับมัน ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดกระบวนการมองเห็นอันเนื่องมาจากการสะท้อนของแสงได้ ถ้าอย่างนั้นขอเพียงแค่เรารู้ทิศทางของหลุมขาว การปลดปล่อยพื้นที่และสสารออกมา ก็จะสามารถระบุพิกัดตำแหน่งของมันได้ เหมือนกับที่เราสามารถระบุพิกัดของหลุมดำจากทิศทางของมวลสารที่หลั่งไหลตกเข้าไปภายในหลุมดำ หรือเรียกง่ายๆว่า หลุมดำดูดเข้าไปแบบไหน หลุมขาวก็ปล่อยออกมาแบบนั้น หากเป็นเช่นนั้นจริง มันจะไม่มีความสอดคล้องกับการขยายตัวของเอกภพ เพราะว่าเอกภพเองมีการขยายตัวของพื้นที่จากทุกทิศทุกทาง จนยากต่อการที่จะระบุว่า จุดศูนย์กลางของเอกภพนั้นอยู่ตรงจุดใดกันแน่ หรืออาจเรียกได้ว่า ในทุกๆที่นั้น สามารถเป็นจุดศูนย์กลางของเอกภพเลยก็ได้ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นของทางช่องเท่านั้น และต่อจากนี้จะเป็นข้อมูลของ White Hole ในทางทฤษฎีของนักฟิสิกส์ นิยามของ White Hole หรือหลุมขาว เป็นพื้นที่สมมุติชนิดหนึ่งในทางทฤษฎีของกาลอวกาศ ที่มีลักษณะตรงกันข้ามกับหลุมดำ ซึ่งจะไม่มีสิ่งใดที่สามารถ ฝ่าการปลดปล่อยพื้นที่และสสารของหลุมขาว เพื่อที่จะเข้าไปถึงยังขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมขาวในระยะใกล้ได้ อย่างไรก็ตาม การเกิดหลุมดำนั้น สามารถเกิดได้ด้วยการยุบตัวอันเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวฤกษ์ที่กำลังหมดเชื้อเพลิงลง แต่หลุมขาวนั้น ยังไม่สามารถเกิดได้ผ่านกระบวนการทางกายภาพใดๆที่นักฟิสิกส์รู้จักในตอนนี้ นักฟิสิกส์ทฤษฎีที่มีชื่อว่านายคาร์โล โลเวลี จากมูลนิธิการค้นคว้าด้านความโน้มถ่วง หรือ Gravity Research Foundation ได้เสนอทฤษฎีที่ว่า หลุมดำและหลุมขาวนั้น มีความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกัน ถ้าหากหลุมดำไม่อาจที่จะคงสภาพเดิมได้อีกต่อไป อาจเกิดการปลดปล่อยมวลสารออกมาจนเป็นจุดกำเนิดของหลุมขาวก็เป็นได้ การมีอยู่ของหลุมดำนั้นสามารถพิสูจน์ได้จากทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เมื่อสสารใดๆก็ตามที่ถูกดึงดูดผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon เข้าไปแล้ว หรือแม้กระทั่งแสงเอง ก็ไม่อาจที่จะหวนกลับออกมาได้อีกเลย แต่หลุมขาวนี้จะมีลักษณะที่ตรงกันข้ามคือ ไม่มีอะไรที่สามารถผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon ของหลุมขาวเข้าไปได้ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ทฤษฎีและนักจักรวาลวิทยา ได้นำเสนอแนวคิดที่ว่าหลุมดำนั้นมีการปลดปล่อยรังสีบางอย่างออกมา และจะค่อยๆสูญเสียมวลจนหดหายและสูญสลายหายไปในที่สุด ทางด้านนายโลเวลี่ นักฟิสิกส์ทฤษฎี มีความเห็นที่ต่างออกไป เมื่อหลุมดำหดตัวลง ก็ไม่น่าที่จะสลายหายไป เมื่อหลุมดำหดตัวลงถึงจุดหนึ่งที่ไม่สามารถบีบให้เล็กลงไปมากกว่านี้ได้อีก หลุมดำก็จะแปรสภาพย้อนกลับไปเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม นั่นก็คือหลุมขาว ตามทฤษฎีของโลเวลี่นั้น จะไม่มีการปล่อยรังสี และไม่สามารถมองเห็นมันได้ เนื่องจากว่าหลุมขาวนั้นมันมีขนาดที่เล็กกว่าความยาวของคลื่นแสง ต่อให้มีโฟตอนที่เป็นอนุภาคของคลื่นแสงไปกระทบเข้ากับมัน ก็จะไม่สามารถที่จะทำให้เกิดกระบวนการมองเห็นอันเนื่องมาจากการสะท้อนของแสงได้ จากการศึกษาหลุมขาวอาจนำไปสู่การไขปริศนาของสสารมืดหรือ Dark Matter ที่เรานั้นไม่สามารถมองเห็น และมีกระจายอยู่ไปในทั่วเอกภพก็เป็นได้ ดังนั้นนักฟิสิกส์ควรศึกษาถึงการมีอยู่ของหลุมขาวต่อไป ซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยไขความลับอันยิ่งใหญ่ของเอกภพก็เป็นได้